เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆคน ตอนนี้เราอยู่กับโกฮังล่างผู้ใหญ่นะฮะ เจอกับจอมปีศาจดาบูล่า หรือ ไอจอมมารดาบูล่าเนี่ยนะ หล่อเท่ครับโกฮังล่างนี้แอคอาร์สมาร์ทด็อกมาถึง boost เลยครับ เฮ้ย แต่เป็นแบบซุปเปอร์ไซย่าขั้นที่1นะครับ โอ้ย เอ้ยเพราะซุปเปอร์ไซย่าขั้นที่2มันจะมีแบบสายฟ้ารอบๆตัว ผมจำได้ อาจารย์ ดาบูล่าว่าไงสับมาสับเป็นทั้งเลยนะครับ สับเป็นทั้งโลกอนาคตเลยนะ เราจะต่อยจนกว่ามันจะแตก หมดแล้วครับ boost เรา เราก็รอจังหวะครับ นี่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  อย่าโอ้โห มาเป็นชุดครับ ไม่ปลิวนะครับเขา โอ้โห เราปลิวแทน โอ้ย เฮ้ย อาจารย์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  อย่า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  ดาบูล่าเตะ รู้จักโกหังเปล่าโกหังต่อย ต่อยต่อยเป็นชุดนะครับผม ต่อยเป็นชุดนะครับผม กุ้งไปสิครับ มาอีกแล้ว ดาบครับ ดาบ หลบ นี่ไงครับ <laughs> เรามีซุปเปอร์ไซย่าขั้น2ด้วยนะครับ เดี๋ยวแปลงให้ดู ซุปเปอร์ไซย่าขั้น2อ่ะ มันจะมีสายฟ้ารอบๆตัวนิดหนึ่งนะ เนี่ยสายฟ้า อาจารย์ บล็อกครับ โอเค ย่า บล็อก โอเค หลบครับ หลบครับ ปล่อย3ลูกเลยว่ะ ตาเรา boost ครับวันนี้ ซุปเปอร์ไซย่า ที่ข้ามขีดจำกัดซุปเปอร์ไซย่าไปแล้ว เอาสิครับ ต่อยที่หน้าสะเทือนจอสะเทือนนะครับตอนนี้ จะตะโกนทำไมครับดาบูล่าตะโกนทำไม ตะโกนแล้วได้อะไร เอ้ย เออ ยังไง ยังไง ยังไงครับ ยังไง เอ้ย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 โอ้โห เกาะเขาบล็อกหนามาก เราบล็อกมั่ง โอเค โอ้โห โอ้ หลายชุด หลายชุด เรารัวๆครับ เรารัวๆ เบจิต้าบอกนะครับว่าไอ้โกฮังร่างเนี้ยคือมันอ่อนแอกว่าร่างที่เจอกับเซลอีกนะฮะ ซูเปอร์ไซย่า2ที่ฆ่าเซลได้อะ คือโกฮังตอนนี้อ่อนแอ มันไม่ได้ค่อยได้ฝึกครับผม มันเลยตีเบาครับ เนี่ยบล็อกมันเขาก็ตีนะ ขนาดบล็อกเลือดก็ยังลดเลยครับ โอ้โห ถ้าโดนเต็มๆจะเป็นยังไง ไม่อยากคิด นี่ ทุบไปเลย เอ้ย ที่ไปดิ จุบไป โอ้ อย่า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  ช้าก่อนครับ โอ้โห ซุปเปอร์ไซยาขั้น2ครับ เย่า แล้ว boost แล้วครับ
スーパー
นี่คือซุปเปอร์ไซยาที่ข้ามขีดจำกัดของซุปเปอร์ไซยาไปแล้ว ให้เก่งสมราคาคุยนะครับเราโอ้โหต่อย <laughs> เขาบล็อกได้หมดเลยโอ้ย เอ้ยนี่ไงครับลำแสงถล่มมาร เอ้ย บล็อกครับสวนครับ กลับร่างเดิมแล้วครับ โอ้โหกลับร่างเดิมไม่พอ เกาะแตกอีกเมื่อกี้ เขาบึบวับมาแบบอย่างเท่แล้วฮะ เราก็บึบวับบ้างดิ เราบึบวับแบบดิจิตอลครับโอ้โหไม่ผิวเท่าเขา ไม่เป็นไรครับเราต่อยรั้วพอ บล็อก สวน หลบซ้ายครับ ต่อยครับ สวนครับ โอ้ โอ้โห แย่ครับ อย่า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  เฮ้อ เก่งเกินครับดาบูล่า บล็อกครับ เอาหน่อยครับ <laughs> ลำแสงถล่มมัน ยังไงครับ โอเคครับ ปูจนครับ
スーパーサイヤ人の壁を
ย่า ก้าวผ่านซุปเปอร์ไซย่าครับ ย่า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  เอาครับผมไม่มึงก็กูเนี่ยแหละครับดาบูล่าเอาหน่อย บล็อก สวนไปดิ นี่ครับนี่ไง เอาสิครับมาดิครับเอาดิเอาดิ ลำแสงถล่มมาไปดิ เอ้ย โอ้เอ้ยโอ้ มันจะตายแล้ว เอ้ย เอ้ย โอ้โอ้ย โอ้ย โอ้ยหลบ ลำแสงถล่มมา จะจอไว้ไม่ตายอีกจะ โอ้ย เอ้ยจ้า หมัดเดียวจอด เฮ้ย